สวัสดีครับแฟนบอลทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจิรศักดิ์ชัดทุกลีกกับผมตั้มจิระศักดิ์ค่ำคืนวันอังคารเราอยู่กับฟุตบอลถ้วยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของยุโรปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก วันนี้ผมจัดชุด สาม คู่มาฝากเพื่อนๆเหมือนเดิมครับ คู่แรกสิงโตน้ำเงินครามเชลซีต้องเจองานไม่ง่าย บุกไปเยือนคาราบักถึงถิ่นอาเซอร์ไบจาน คู่ที่ สอง เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดเอติฮัดสเตเดียมทำศึกบิ๊กแมตช์กับเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ และปิดท้ายด้วยเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาที่ต้องบุกไปเยือนคลับบรูซถึงเบลเยียม ไปเริ่มกันที่คู่แรกเลยครับ คู่แรกเรามาเริ่มกันที่คาราบักจากอาเซอร์ไบจาน เปิดบ้านเจอเชลซี คู่นี้กำแพงไหลเข้าทางทีมเยือนชัดเจนครับ ตอนแรกตลาดเปิดให้เชลซีมีกำแพงที่ หนึ่งจุดสองห้า แต่ล่าสุดไหลแรงขึ้นไปเป็น หนึ่งจุดห้า แล้วครับ แปลว่าตลาดมั่นใจเชลซีจะบุกมาชนะขาด สอง ลูกขึ้นไป แต่มันมีจุดที่น่าสนใจและขัดแย้งกันอยู่ คือ กำแพงสูงต่ำครับ ตอนแรกเปิดมาที่ สามจุดสองห้า แต่ล่าสุดกำแพงถูกกดลงเหลือแค่ สาม ลูก ตลาดมองว่าเชลซีชนะขาด แต่สกอร์รวมอาจจะไม่สูงมาก เป็นชัยชนะแบบเรียบๆมากกว่ายิงถล่มทลายครับ ถ้าดูฟอร์มรวม สิบ นัดหลังสุดทั้ง สอง ทีม ชนะ เจ็ด เสมอ ศูนย์ แพ้ สาม เท่ากันครับ เกมรุกก็ใกล้เคียงกันเพราะยิงพอๆกัน แต่จุดที่คาราบักดูดีกว่าคือเกมรับ สิบ นัดหลังสุดคาราบักเสียเฉลี่ยแค่ ศูนย์จุดเจ็ด ลูกต่อนัด ในขณะที่เชลซีเสียเฉลี่ยถึง หนึ่งจุดสาม ลูกต่อนัด เกมรับของคาราบักโดยเฉพาะในบ้านถือว่าเหนียวแน่นมากครับ สถิติการเจอกันคู่นี้เคยเจอกันใน ยู ซี แอล ปี สองพันสิบเจ็ด สอง นัด เชลซีถล่มเละครับ ชนะ หกต่อศูนย์ และ สี่ต่อศูนย์ แต่อาจจะเป็นข้อมูลที่เก่าไปหน่อยครับ ความพร้อมของทีมนี่คือปัจจัยสำคัญที่ทำให้ตลาดมองสกอร์ต่ำครับ เชลซีมีปัญหาตัวเจ็บเยอะมาก โดยเฉพาะแนวรับ เบอร์นัว บาเดียชิล และลีวายโคลวิล สองกองหลังตัวหลักยังเจ็บอยู่ แต่ที่หนักที่สุดคือ การขาดหายไปของโคลพาลเมอร์ เพลย์เมเกอร์คนสำคัญที่สุดของทีม ที่เจ็บโคนขาหนีบ การขาดพาลเมอร์ไปทำให้จังหวะสุดท้าย และการสร้างสรรค์เกมของเชลซี drop ลงไปเยอะมากครับ แผนการเล่นที่คาด คาราบักน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เน้นตั้งรับบล็อกกลางให้แน่น แล้วรอสวนกลับเร็ว อาศัยวินัยในเกมรับที่เสียประตูน้อย ส่วนเชลซีก็จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เมื่อไม่มีพาลเมอร์ ภาระการสร้างเกมจะตกไปอยู่ที่ปีกสองข้าง และการสอดขึ้นมายิงของมิดฟิลด์ พวกเขาจะเน้นการโจมตีริมเส้น แล้ว cut back เข้ากลาง นาตามองว่า คู่นี้วิเคราะห์ตามราคาเลยครับ เชลซีน่าจะบุกมาชนะได้ แต่การเดินทางไกลไปถึงอาเซอร์ไบจาน บวกกับการขาดโคลพาลเมอร์ทำให้เกมรุกอาจจะติดขัดไม่ไหลลื่นเหมือนเดิม คาราบักที่เกมรับในบ้านเหนียวแน่นจะมาสู้ยิบตา ผมมองว่าเชลซีน่าจะชนะ แต่ไม่น่าจะยิงทะลุกำแพง คู่นี้ผมขออยู่ฝั่งเจ้าบ้านคาราบักครับ มาต่อกันที่คู่บิ๊กแมตช์ตีสามตรงครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดเอติฮัดสเตเดียมรับการมาเยือนของโบรุเซียดอร์ทมุนด์คู่นี้แข่ง สาม นัดมี เจ็ด แต้มเท่ากัน ราคาเปิดมาให้แมนซิตี้ต่อ หนึ่งจุดสองห้า ค่าน้ำฝั่งซิตี้ยังไหลลงเล็กน้อย แปลว่าตลาดมั่นใจในเจ้าบ้านพอสมควร ส่วนกำแพงสูงต่ำอยู่ที่ สามจุดสองห้า ตลาดคาดว่ายิงกันเยอะแน่นอนครับ มาดูฟอร์มของทั้งสองทีมใกล้เคียงกันซิตี้ สิบ นัดหลังชนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ดอร์ทมุนด์ สิบ นัดหลังชนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์เกมรุกก็ยิงได้พอๆกัน แต่จุดที่ซิตี้เหนือกว่าคือ เกมรับ สิบ นัดหลังซิตี้เฉลี่ยเสียแค่ ศูนย์จุดเจ็ด ลูกต่อนัด ขณะที่ดอร์ทมุนด์เฉลี่ยเสีย หนึ่งจุดหนึ่ง ลูกต่อนัด สถิติการเจอกันคู่นี้สูสีมากครับ สิบ นัดหลังสุดที่เจอกันซิตี้ชนะ สาม เสมอ สาม ดอร์ทมุนด์ชนะ สาม แต่ถ้าดูเฉพาะ สี่ ครั้งหลังสุดใน ยู ซี แอล ซิตี้ไม่แพ้ดอร์ทมุนด์เลย เริ่มจะข่มได้มากขึ้นในระยะหลังครับ ด้านความพร้อมของทีมแมนซิตี้สภาพทีมถือว่าค่อนข้างดี ตัวหลักอย่างสโตนส์ อาเก้ และโรดรีอาจมีชื่อพร้อมเป็นตัวสำรอง ขุมกำลังพร้อมให้เป๊ปหมุนใช้งาน แต่ดอร์ทมุนด์วิกฤตแนวรับของจริง การขาดเซนเตอร์แบ็กตัวจริงพร้อมกัน สอง คน แล้วต้องมาเยือนเอติฮัดสเตเดียม นี่คืองานที่ยากที่สุดครับ แผนการเล่นที่คาดแมนซิตี้จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง หน้าเป้าเออร์ลิงฮาแลนด์รอเจอทีมเก่าครับ อาจใช้เพรสสูง และใช้ความเร็วของโดกูเจาะ ส่วนดอร์ทมุนด์จะปรับมาใช้ระบบหลัง สาม สาม สี่ สอง หนึ่ง เพื่ออุดรอยรั่วที่ขาดเซนเตอร์ไป กลางรุกใช้ยูเลียนบรันต์หน้าเป้าเป็นแซรูกีราซีเน้นรับให้แน่น แล้วรอสวนกลับเร็ว ผมมองว่าคู่นี้ซิตี้เหนือกว่าชัดเจนครับ หนึ่ง ได้เล่นในบ้าน สอง สภาพทีมค่อนข้างดีกว่า สาม ดอร์ทมุนด์ขาดเซนเตอร์ตัวจริง สอง คน การที่แนวรับพิการแล้วต้องมารับมือกับฮาแลนด์ โฟเดน และโดกู ผมมองว่าต้านไม่ไหวครับ กำแพงที่ หนึ่งจุดสองห้า ไม่แพงเลย เกมนี้ซิตี้น่าจะยิงทะลุกำแพงได้ครับ ปิดท้ายกันที่คู่ตีสามอีกหนึ่งสนามครับ คลับบรูซจากเบลเยียมเปิดบ้านเจอบาร์เซโลนากำแพงคู่นี้ไหลแรงมากเช่นกันครับ ตอนแรกบาร์ซ่าบุกมาต่อแค่หนึ่งลูก แต่ล่าสุดกำแพงไหลขึ้นไปเป็น หนึ่งจุดห้า แล้ว ตลาดมั่นใจในทีมเยือนมาก และกำแพงสูงต่ำเปิดมาสูงถึง สามจุดห้า ตลาดคาดว่ายิงกันเยอะแน่ๆ มาดูฟอร์มการเล่นล่าสุดกันหน่อยครับ ทำไมตลาดถึงมองว่ายิงกันเยอะ เพราะสถิติ สิบ นัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับ คลับบรูซยิง ยี่สิบเอ็ด เสีย สิบสี่ บาร์เซโลนายิง ยี่สิบสี่ เสีย สิบสี่ ทั้งสองทีมยิงเยอะและเสียเยอะพอๆกัน อัตราการชนะก็เท่ากันที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สถิติการเจอกัน คู่นี้เคยเจอกันมา สี่ ครั้งในบอลยุโรป บาร์เซโลนาไม่เคยแพ้ ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง บาร์เซโลนาสถิติดีกว่าชัดเจนครับ ความพร้อมของทีม คลับบรูซอาจจะต้องลุ้นเช็คฟิต ผู้รักษาประตูมือหนึ่ง ถ้าลงไม่ได้ ถือเป็นปัญหาใหญ่ครับ ส่วนบาร์เซโลนายังคงมีปัญหาวิกฤตแดนกลาง กาบี้ เปดรี ราฟินยา สามตัวหลักยังไม่พร้อมลงสนาม ต้องรอเช็คฟิต เตอร์สเตเกนกับคริสเตนเซนด้วย แผนการเล่นที่คาด คลับบรูซจะมาในระบบ สี่ สาม สาม เน้นเกมรุกริมเส้น ใช้ความเร็วของโซเลส และทีเด็ดจากฮันส์วานาเกนที่คอยสอดมายิง ส่วนบาร์เซโลนาจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แม้จะขาดเปรีกับกาบี้ แต่คู่กลางอย่างแฟรงกี้เดยองและโลเปสยังอยู่แนวรุก เฟรานตอเรส ลามินยามาล และหน้าเป้าเป็นมาคัสแรชฟอร์ด เน้นคือครองบอลบุก และใช้ความสามารถเฉพาะตัวของยามาลเจาะริมเส้นครับ ผมมองว่าคู่นี้น่าจะยิงกันเยอะตามราคา สาม ลูกครึ่งแน่นอน เพราะทั้งสองทีมเกมรับรั่วพอๆกัน แต่เกมรุกบาร์เซโลนาดูมีคุณภาพมากกว่า การที่มีแฟรงกี้เดยองคุมแดนกลาง และมีตัวจบสกอร์อย่างแรชฟอร์ดกับยามาล แม้บาร์ซ่าจะขาดแดนกลางตัวหลักไป แต่คุณภาพที่เหลือก็ยังเหนือกว่าคลับบรูซผมมองว่าบาร์ซ่าจะบุกมาชนะได้ และเกมจะออกมาสกอร์สูงครับ นี่คือบทวิเคราะห์ทั้งหมดจากข้อมูลที่เรามีครับ เพื่อนๆคิดว่าคู่ไหนจะพลิกล็อก คิดว่าเชลซีที่ไม่มีพาลเมอร์จะยิงขาดไหม และดอร์ทมุนด์ที่หลังรั่วจะต้านฮาแลนด์ไหวหรือเปล่า คอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนทรรศนะกันได้เลยครับ ถ้าชอบการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจาะลึกที่อิงจากข้อมูลและสถิติแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆในครั้งต่อไป วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ